ยินดีด้วยดาราสาวสละโสดง่ายๆไม่มีพิธีไม่มีซองไม่มีของขวัญ เป็นภาพงานแต่งงานในฝันของใครหลายคนสำหรับงานวิวาห์สุดแสนโรแมนติกของนักแสดงสาวสวย ยิปซีคีรติ มหาพฤกษพงศ์กับแฟนชาวอังกฤษ นิโคลัส หลังจากศึกษาดูใจกันมานาน ห้า ปี ซึ่งงานนี้สาวยิปซีและเจ้าบ่าวตั้งใจให้เป็น wedding luncheon มีแค่เฉพาะคนที่รักมาอยู่ข้างๆ ในวันสำคัญทั้งคู่และจะมีงานแต่งงานริมทะเลอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ ล่าสุดสาวยิปซีได้เผยความในใจว่า Wedding Luncheon with my Families วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสาม วันนี้จัดงานกันเองภายในครอบครัว ไม่มีพิธีไม่มีซองไม่มีของขวัญแค่ได้มาเจอกัน ทานข้าวด้วยกันถ่ายรูปเล่นกัน แต่มันเป็นวันที่ดีมากๆๆๆๆและเรามีความสุขมากๆเลย ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่มาใช้เวลาด้วยกัน และขอบคุณเพื่อนๆและทีมที่แสนน่ารักของเรา ที่ทำให้วันนี้เกิดขึ้นด้วยครับ